สวัสดีค่ะ ในผืนแผ่นดินไทยของเรานี้ มีตำนานความเชื่อเรื่องหนึ่งที่ผูกพันอยู่กับสายน้ำและอยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน นั่นคือเรื่องราวของพญานาค อสรพิษไกรทิพย์ผู้ยิ่งใหญ่ ที่เชื่อกันว่าท่านคือผู้พิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนา และยังเป็นผู้รักษาขุมทรัพย์อันมหาศาล ที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นพิภพหรือในเมืองบาดาล หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของท่าน แต่เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมพญานาคถึงได้มีความผูกพันกับเรื่องของโชคลาภและความร่ำรวยเป็นพิเศษ และการจะขอพรจากท่าน เพื่อให้ท่านเมตตาบันดาลทรัพย์ให้ต้องทำเช่นไร วันนี้ยายจะพาลูกๆไปเจาะลึกตำนานพญานาคกับขุมทรัพย์ ผ่านเรื่องราวของวิน ชายหนุ่มผู้กำลังจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต จนกระทั่งศรัทธาสุดท้าย ได้นำพาเขาไปสู่ปากถ้ำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเรียนรู้วิธีการขอพรจากองค์พญานาคราช ผู้จะมาพลิกชะตาชีวิตที่มืดมน ให้กลับมาสว่างไสวได้อีกครั้ง อีกแค่สามเดือนนะครับ คุณวิน ถ้ายังหาเงินมาจ่ายไม่ได้ ธนาคารจำเป็นต้องยึดที่ดินผืนนี้จริง ๆ เสียงของเจ้าหน้าที่ธนาคารทางโทรศัพท์ ฟังดูเย็นชาและไร้ความปราณี วิน ชายหนุ่มวัย สามสิบ ปี วางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะไม้เก่าๆ มือของเขาสั่นเทา เขาทรุดตัวลงนั่งบนแคร่ มองออกไปยังไร่สุขใจ ที่ดินผืนสุดท้ายที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้เป็นมรดก ที่ดินที่เขาและครอบครัวใช้ทำกินมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่า หลายปีมานี้ ทั้งภัยแล้ง ทั้งโรคระบาดในพืชผลทำให้ไร่ของเขาขาดทุนย่อยยับ เงินกู้ที่เอามาลงทุน บัดนี้ได้กลายเป็นหนี้สินก้อนโตที่กำลังจะมาพรากเอาผืนดิน ที่เป็นเหมือนหัวใจของครอบครัวไป เขามองเห็นภาพพ่อที่เคยสอนเขาขุดดิน เห็นภาพแม่ที่เคยนั่งร้อยมาลัยขายอยู่ใต้ร่มไม้นี้ ตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะกลายเป็นเพียงความทรงจำ ความสิ้นหวังเข้าเกาะกุมหัวใจของเขาจนมืดมิด เขาสู้มาทุกทางแล้ว แต่ก็ไม่เห็นหนทาง ในคืนนั้น วินฝัน เขาฝันเห็นลำแสงสีเขียวมรกตพุ่งออกมาจากถ้ำนางนอน ถ้ำเล็กๆท้ายไร่ของเขา ที่คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเชื่อกันว่า เป็นปากทางสู่เมืองบาดาล และเป็นที่สถิตของปู่นาคิน พญานาคผู้ดูแลคุ้งน้ำแห่งนี้
เช้าวันรุ่งขึ้น ภาพความฝันยังคงติดอยู่ในใจของวิน เขาไม่เคยเชื่อเรื่องพญานาคอย่างจริงจังสำหรับเขา มันเป็นเพียงนิทานที่ผู้ใหญ่เล่าไว้ให้เด็กกลัว ไม่ให้ออกไปเล่นน้ำไกลๆ แต่ในยามที่ทุกหนทางมืดมน แม้แต่แสงหิ่งห้อยที่ริบหรี่ที่สุด ก็ยังนับว่าเป็นแสงสว่าง เขาตัดสินใจเดินทางไปยังท้ายไร่ ที่ซึ่งเป็นที่ตั้งของถ้ำนางนอน ปากถ้ำนั้นถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และต้นไม้ ดูลึกลับและน่าเกรงขาม ที่หน้าถ้ำมีศาลเพียงตาเล็กๆ ที่ชาวบ้านนำของมาเซ่นไหว้จนดูทรุดโทรม ที่นั่น วินได้พบกับพ่อเฒ่าสิงห์ชายชราหลังค่อม อดีตนายท้ายเรือหาปลา ที่คนในหมู่บ้านนับถือเป็นผู้ที่สามารถสื่อสารกับองค์พญานาคได้ พ่อเฒ่าสิงห์กำลังนั่งร้อยพวงมาลัยดอกมะลิส่งกลิ่นหอมไปทั่ว ท่านเงยหน้าขึ้นมองวินด้วยแววตาที่เหมือนจะหยั่งรู้ถึงความทุกข์ของเขา มีเรื่องไม่สบายใจ มาหาปู่นาคินเออพ่อหนุ่ม พ่อเฒ่าสิงห์เอ่ยทัก วินสะดุ้งเล็กน้อย ครับ ผม ผมจนปัญญาแล้วจริงๆ พ่อเฒ่าสิงห์ยิ้มอย่างเมตตา ปู่นาคินท่านเมตตาเสมอ แต่การจะขอพรจากท่าน ก็ต้องทำให้ถูกต้อง ทำให้ท่านเห็นถึงความศรัทธา และความตั้งใจจริงของเรา ไม่ใช่มาแค่เพื่อขอ แต่ต้องมาเพื่อเคารพท่าน ในฐานะเจ้าของทรัพย์ และเจ้าของแผ่นดินผืนนี้
วินนั่งลงตรงหน้าพ่อเฒ่าสิงห์และรับฟังเรื่องราวที่เขาไม่เคยตั้งใจฟังมาก่อน ทำไมต้องเป็นพญานาคล่ะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องเงินทอง วินถาม พ่อเฒ่าสิงห์อมยิ้ม ก็เพราะท่านคือผู้รักษาขุมทรัพย์นะสิ ตามตำนานพญานาค หรือนาคา ท่านเป็นเทพกึ่งสัตว์ มีฤทธิ์เดชมาก สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ เมืองของท่านคือเมืองบาดาลที่อยู่ลึกลงไปใต้พื้นดินและสายน้ำ ซึ่งเป็นที่เก็บซ่อนแก้วมณี และมหาสมบัติทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นเพชรนิลจินดา ทองคำ หรือสมบัติล้ำค่าที่จมหายไปกับเรือสำเภาในอดีต ทั้งหมดนั้นอยู่ในการดูแลของเหล่าพญานาคนี้แหละ ท่านไม่ได้เป็นแค่ผู้เฝ้าสมบัติทางโลกนะ แต่ท่านยังเป็นผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนา ครั้งหนึ่ง พญานาคนามว่าพญามุจลินนาคราช ได้แผ่พังพานปกป้องพระพุทธเจ้าจากพายุฝน ด้วยเหตุนี้ พญานาคจึงถือเป็นตระกูลที่ใกล้ชิดกับพระพุทธองค์ และมีบุญบารมีสูงส่ง ดังนั้นการที่ท่านจะเมตตาแบ่งทัพทรัพย์สมบัติที่ท่านดูแลอยู่ มาช่วยเหลือมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก แต่เป็นคนดี มีศีลมีธรรม และมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย แต่กุญแจสำคัญคือเราจะสื่อสารกับท่านได้อย่างไร ให้ท่านรับรู้และเมตตาเรา เรื่องเล่าของพ่อเฒ่าสิงห์ได้เปิดโลกทัศน์ให้แก่วิน เขาเริ่มมองเห็นความเชื่อมโยง ระหว่างความศรัทธา บุญบารมี และโชคลาภ
แล้วผมต้องทำยังไงบ้างครับ วินถามอย่างนอบน้อม การบูชาปู่นาคิน หรือพญานาคองค์อื่นๆ ไม่ต้องใช้อะไรมากมาย แต่ต้องมาจากใจพ่อเฒ่าสิงห์สอน สิ่งที่ท่านโปรดคือของที่สะอาด บริสุทธิ์ และหอม หนึ่ง. ของไหว้ สิ่งที่ควรมีคือน้ำเปล่าสะอาด เพราะท่านเป็นเทพแห่งน้ำ การถวายน้ำคือการแสดงความเคารพสูงสุด ต่อมาคือดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม โดยเฉพาะดอกมะลิหรือดอกไม้สีขาว และพวงมาลัย ส่วนผลไม้ก็ให้ถวายผลไม้มงคล เช่นกล้วย มะพร้าว แก้วมังกร ท่านไม่โปรดของคาวนะ ดังนั้นห้ามถวายเนื้อสัตว์เด็ดขาด สอง. วันและเวลา วันที่ดีที่สุดในการบูชาท่านคือวันพระ โดยเฉพาะวันขึ้น สิบห้า ค่ำ เป็นวันที่ประตูเมืองบาดาลจะเปิด ทำให้เราสื่อสารกับท่านได้ง่ายที่สุด สาม. สถานที่ก็คือที่นี่ สถานที่ที่เชื่อว่าเป็นที่สถิตของท่าน หรือจะสวดบูชาที่หิ้งพระที่บ้านก็ได้ โดยตั้งอ่างน้ำเล็กๆ หรือแก้วน้ำสะอาดไว้เป็นตัวแทนของท่าน สี่. หัวใจสำคัญคือคาถาบูชา ก่อนจะสวดให้เราจุดธูปจำนวนดอกแล้วแต่ความเชื่อ แต่เก้าดอกถือเป็นมงคล ตั้งนะโมสามจบ แล้วตั้งจิตให้เป็นสมาธิ นึกถึงองค์พญานาคราชที่เราเคารพ แล้วสวดคาถานี้ พ่อเฒ่าสิงห์ค่อยๆท่องคาถาให้วินฟังช้าๆ ชัดๆ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ กายวาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ หรือจะสวดบทสั้นๆก็ได้ เมตัญจะ มหาลาโภ ปิยนาคะ ขันตะปริตัง สวดไปแล้วนึกถึงท่าน บอกกล่าวชื่อนามสกุลของเรา เล่าความทุกข์ยากของเราให้ท่านฟัง แล้วก็ขอให้ท่านเมตตา เปิดทางทรัพย์ให้ ไม่ใช่การขอหวย แต่คือการขอโอกาสให้เราได้ลืมตาอ้าปาก
วินกลับไปที่บ้านและเตรียมของทุกอย่างตามที่พ่อเฒ่าสิงห์แนะนำ ในคืนวันพระขึ้นสิบห้าค่ำวินกลับไปที่ปากถ้ำนางนอนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ไปมือเปล่า และไม่ได้ไปแค่เพื่อขอ เขาจัดวางของไหว้ที่เขาเลือกซื้อและจัดเตรียมมาอย่างดีที่สุด บนแท่นหินหน้าศาลที่เขาทำความสะอาดไว้แล้ว เขาจุดธูปแสงไฟสลัวจากเทียนที่เขาจุดส่องให้เห็นใบหน้าของเขาที่เปี่ยมไปด้วยความศรัทธา เขาคุกเข่าลง หลับตาและตั้งจิตให้เป็นสมาธิ เขาสวดคาถาตามที่พ่อเฒ่าสิงห์สอน ไม่ได้สวดเพื่อให้จบจบไป แต่สวดออกมาจากใจ จากนั้นเขาก็เริ่มที่จะพูดกับปู่นาคิน ไม่ใช่การท่องบ่นแต่คือการพูดคุย เหมือนลูกหลานที่กำลังเล่าความทุกข์ให้ผู้ใหญ่ที่เคารพฟัง ปู่ครับ ผมชื่อวิน เป็นลูกหลานที่ทำกินอยู่บนผืนดินผืนนี้ ตอนนี้ผมลำบากเหลือเกิน ที่ดินของปู่ย่ากำลังจะหลุดมือไป ผมสู้จนสุดกำลังแล้ว แต่มันก็ยังไม่เห็นหนทาง ผมไม่ได้มาขอให้ปู่ดลบันดาลเงินทองมาให้ผมโดยที่ผมไม่ต้องทำอะไร แต่ผมอยากจะขอโอกาสครับ ขอให้ปู่เมตตา ช่วยเปิดทาง ชี้ช่องทางทำมาหากินให้ผม ให้ผมได้มีโอกาสรักษาแผ่นดินนี้ไว้ เพื่อดูแลครอบครัวต่อไป หากผมผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ ผมขอสัญญาว่า ผมจะดูแลรักษาผืนดินผืนน้ำของปู่เป็นอย่างดี และจะตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม เพื่อสร้างบุญบารมีอุทิศให้ปู่สืบไป น้ำตาของลูกผู้ชาย ไหลอาบแก้ม เป็นน้ำตาของความศรัทธาและความหวังครั้งสุดท้าย
หลังจากคืนนั้นก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น วินยังคงทำงานในไร่ของเขาต่อไป แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือหัวใจของเขา เขาสงบลงและมีความหวังมากขึ้น หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ขณะที่วินกำลังขุดดินเพื่อเตรียมปลูกพืชผลล็อตใหม่ จอบของเขาก็กระทบกับของแข็งบางอย่าง ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นแค่หินก้อนใหญ่ แต่เมื่อขุดลงไป เขาก็พบกับไหดินเผาโบราณที่ปิดสนิท หัวใจของเขาเต้นแรง ด้วยความระมัดระวัง เขาค่อยๆนำไหใบนั้นขึ้นมา แล้วค่อยๆเปิดฝาออก สิ่งที่อยู่ข้างในทำให้เขาแทบหยุดหายใจ มันคือเงินพุดด้วงและกำไลทองคำแบบโบราณ ที่ส่องประกายแวววาว แม้จะถูกฝังอยู่ใต้ดินมานานแสนนาน มันคือขุมทรัพย์ที่คนโบราณอาจจะฝังซ่อนไว้ และถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา หรืออาจจะเป็นของกำนันจากเมืองบาดาล ที่ปู่นาคินได้เมตตา ชี้ช่องให้เขาได้พบเจอก็สุดจะคาดเดา
วินนำสมบัติที่เขาค้นพบ ไปปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ และมันก็มีมูลค่ามหาศาล มากพอที่จะทำให้เขาสามารถไถ่ถอนที่ดิน คืนจากธนาคารได้ และยังมีเงินเหลือพอที่จะเป็นทุนในการตั้งตัวใหม่ ชีวิตของเขาพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ แต่เขาไม่เคยลืมคำสัญญาที่ให้ไว้กับปู่นาคิน เขาแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญครั้งใหญ่ และบูรณะศาลเพียงตาที่หน้าถ้ำนางนอนให้สวยงาม เขาเปลี่ยนไร่ของเขาจากที่เคยใช้สารเคมี มาเป็นการทำเกษตรอินทรีย์ เพื่อดูแลรักษาผืนดินและสายน้ำให้สะอาดบริสุทธิ์ และทุกวันพระเขาก็จะนำดอกไม้พวงมาลัยไปกราบไหว้ขอบคุณปู่นาคิน ไม่เคยขาด
ข่าวการค้นพบขุมทรัพย์ และการพลิกฟื้นชีวิตของวิน โด่งดังไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านหลายคนที่เคยละเลยความเชื่อดั้งเดิม ก็เริ่มหันกลับมาให้ความเคารพต่อปู่นาคินอีกครั้ง ถ้ำนางนวลที่เคยเงียบเหงา กลับมามีผู้คนนำดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ไม่ขาดสาย วินได้กลายเป็นผู้สืบทอด ที่จะคอยเล่าเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของปู่นาคิน และคอยสอนวิธีการบูชาที่ถูกต้อง ให้กับคนรุ่นหลัง เหมือนที่พ่อเฒ่าสิงห์เคยสอนเขา
วันหนึ่ง พ่อเฒ่าสิงห์ได้ถามวินว่า ตั้งแต่ได้สมบัติมา อะไรคือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดที่เจ้าได้รับ วินยิ้มและตอบโดยไม่ต้องคิด คือความศรัทธาครับ เงินทองที่ได้มาสักวันมันก็อาจจะหมดไป แต่ความศรัทธาและความรู้สึกขอบคุณที่ผมมีต่อผืนดินผืนน้ำและต่อปู่นาคิน มันจะอยู่กับผมตลอดไป และสิ่งนี้แหละครับ ที่ทำให้ผมมีความสุขและร่ำรวยอย่างแท้จริง พ่อเฒ่าสิงห์พยักหน้าอย่างพอใจ เขารู้ดีว่าปู่นาคินไม่ได้แค่ชี้ขุมทรัพย์ให้ แต่ท่านได้มอบสมบัติที่ล้ำค่ากว่านั้น ให้แก่ชายหนุ่มคนนี้แล้ว
ตำนานพญานาคกับขุมทรัพย์อาจจะดูเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่หัวใจของมันก็ได้สอนบทเรียนที่สำคัญแก่เรา นั่นคือ การจะได้รับสิ่งใดมา เราต้องเริ่มต้นจากการมีความเคารพ และความกตัญญูต่อสิ่งนั้นเสียก่อน เคารพในผืนดินที่เราทำกิน กตัญญูต่อสายน้ำที่เราดื่มใช้ และเคารพในพลังงานที่ยิ่งใหญ่กว่า ที่คอยดูแลโลกใบนี้อยู่ เมื่อเรามีความเคารพ เราก็จะรู้จักการขออย่างนอบน้อม และเมื่อเราได้รับ เราก็จะรู้จักการให้กลับคืน และนั่นอาจจะเป็นกุญแจดอกที่สำคัญที่สุด ที่จะไขประตูสู่ขุมทรัพย์แห่งเมืองบาดาล ขุมทรัพย์ที่ไม่ได้หมายถึงแค่เงินทอง แต่หมายถึงความสุข และความอุดมสมบูรณ์ในทุกมิติของชีวิต ก็เป็นได้ค่ะ เรื่องราวของวินทำให้เราเห็นถึงพลังแห่งศรัทธาที่น่าอัศจรรย์ใช่ไหมคะ การบูชาพญานาคเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ต้องใช้วิจารณญาณ แต่แก่นแท้ของความเชื่อนี้ คือการสอนให้เรากลับมาเชื่อมโยงกับธรรมชาติ และตระหนักว่าเราไม่ใช่เจ้าของโลกใบนี้แต่เพียงผู้เดียว การขอพรจากท่าน ไม่ใช่การอ้อนวอนของคนขี้เกียจ แต่คือการสื่อสารของคนสู้ชีวิต ที่ทำมาทุกหนทางแล้ว และขอกำลังใจ ขอโอกาสจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นพลังในการต่อสู้ต่อไป หากลูกๆคนไหนกำลังรู้สึกท้อแท้หรือมืดมนหนทาง ลองหาโอกาสไปกราบไหว้ ไปบอกกล่าวท่านดูนะคะ ตั้งจิตให้มั่น สื่อสารด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ไม่แน่ว่า ประตูสู่ขุมทรัพย์ อาจจะกำลังรอเปิดต้อนรับลูกอยู่ ก็เป็นได้ค่ะ ถ้าคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แบ่งปันเรื่องราวให้กับคนที่คุณรัก เพื่อส่งต่อปัญญานำทางชีวิต สวัสดีค่ะ